น้ำมนต์นิยายเสียงเสนอเรื่อง สายลมรักในรอยทราย ตอนที่เก้า เที่ยวบินขากลับที่น่าจะราบรื่น กลับไม่เป็นอย่างที่ทุกคนคิด เมื่อรายงานที่ฮาริสขอไปอยู่ตรงหน้า ดวงตาคู่คม กวาดสายตาอ่านรายละเอียดของแต่ละคนโดยไม่ขาดสักตัวอักษร จนกระทั่งถึงประวัติของพนักงานคนสุดท้าย ที่เข้ามาทำงานหลังสุด ดวงตาคู่คมดูเหมือนจะตั้งใจและจดจำรายละเอียดนานเป็นพิเศษ จนจาฟานที่ยืนคอยรับคำสั่งอยู่อดที่จะถามขึ้นมาไม่ได้ มีปัญหาหรือครับ แฟ้มประวัติในมือหนาปิดลงและถูกวางไว้รวมกับอันอื่นๆ เปล่า เสียงทุ้มของฮาริสเอ่ยขึ้น ร่างสูงเอนหลังลงไปที่พนักพิงเก้าอี้ ดวงตาคู่คมเหมือนกำลังคิดอะไรบางอย่าง เกิดความเงียบไปชั่วขณะ จนในที่สุด เครื่องลงจอดเมื่อไหร่ ทุกคนจะถูกนำตัวไปยังฮาเร็ม ฮาริสเอ่ยขึ้น ครับ นายท่าน จาฟานรับคำและรีบเดินออกไปจากห้องทำงานของนายเหนือหัวทันที ฮาริสที่ตอนนี้อยู่คนเดียวภายในห้องทำงานบนเครื่องบิน ดวงตาคู่คมมองไปยังท้องฟ้าที่เปลี่ยนสีเป็นสีส้มของพระอาทิตย์ตกดิน เนื่องจากเวลาที่ต่างกันของสองประเทศ ในขณะที่พนักงานบนเครื่องบินไม่มีใครรู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้นเมื่อเครื่องบินลงจอด จนในที่สุด เครื่องบินลำหรูก็ลงจอด แต่รันเวย์ที่ลงจอดไม่ใช่รันเวย์ที่สนามบินหลัก แต่กลับเป็นรันเวย์เก่าของเมืองร้างแห่งหนึ่ง ตอนที่จาฟานมาบอกเปลี่ยนเป้าหมายในการลงจอดในวินาทีสุดท้าย สร้างความประหลาดใจให้เอริกและนาดีน แต่ทั้งคู่ก็ทำตามแต่โดยดี เพราะคิดว่านายเหนือหัวคงมีเหตุผลบางอย่างในการออกนอกเส้นทาง ในครั้งนี้ ซึ่งจาฟานเองก็ยืนอยู่ในห้องนักบินไม่ได้ออกไปจนกระทั่งเครื่องบินลงจอด ไม่เพียงแค่เอริก พนักงานคนอื่นๆที่เห็นว่าภาพทิวทัศน์ที่เปลี่ยนจากตึกสูงเสียดฟ้าของเมืองหลวง เป็นทะเลทรายเวิ้งว้างสุดลูกหูลูกตา สี่สาวได้แต่หันหน้ามามองกันด้วยความสงสัย แม้แต่ไคซีก็ไม่มีคำตอบมาให้พระพายที่มองมา ด้านนิสรีนตอนนี้รู้สึกถึงความผิดปกติบางอย่าง ได้แต่ปลอบใจตัวเองว่าเธอคงคิดมากไปเอง จนในที่สุดเครื่องบินลำหรูก็ลงจอดสำเร็จ ชายฉกรรจ์มากมายสวมใส่โต๊บสีดำสนิทเช่นเดียวกับฮิญาบ เผยให้เห็นแต่ดวงตาที่เรียบนิ่ง แผ่กลิ่นอายน่าเกรงขามออกมา มายืนคอยต้อนรับและอารักขา แต่ที่น่าสนใจมากกว่านั้นคือ พาหนะที่ไม่ใช่อูฐกลับเป็นม้าที่รูปร่างสูงใหญ่ไม่แพ้คนที่นั่งอยู่บนหลัง ทั้งหมดทยอยลงจากเครื่องบิน ลงมายืนบนรันเวย์ที่มีลมพัดผ่านเม็ดทรายสีทองปลิวมาตามสายลม จนพระพายต้องยกมือขึ้นมาปิดหน้า เชิญทุกคนตามมาทางนี้ นายท่านแค่อยากตอบแทนที่ทุกคนให้บริการเป็นอย่างดีเยี่ยม ซาบิดพูดขึ้นกับพนักงานทั้งเจ็ดคนด้วยรอยยิ้ม พระพายหันมามองไคซีที่ตอนนี้ คิ้วเรียวขมวดเข้าหากันเล็กน้อย ส่วนคนอื่นๆ เมื่อได้ฟังคำอธิบายจากซาบิดก็ตื่นเต้นกันใหญ่ ไม่ใช่ใครที่จะได้รับโอกาสพิเศษอย่างนี้ง่ายๆ ยานพาหนะที่มารอรับเป็นรถที่ปรับแต่งเพื่อวิ่งในทะเลทรายโดยเฉพาะ กระเป๋าเดินทางของทุกคนถูกนำไปไว้รวมกันยังรถคันหนึ่ง และเราจะไปที่ไหนกันหรือคะ เป็นนิสรินที่เอ่ยถาม เมื่อผู้ยิ่งใหญ่ทั้งสองได้ขึ้นไปบนรถอีกคันหนึ่งไปแล้ว ส่วนพวกเธอได้แต่เดินตามซาบิดไปยังรถที่เหลืออยู่ เดี๋ยวถึงก็รู้เองแหละครับ ซาบิดตอบโดยไม่ได้หันกลับมา และทุกคนก็นั่งรถตามขบวนเสด็จที่มีชายฉกรรจ์บนหลังม้า คอยตามอารักขาตลอดการเดินทาง จนท้องฟ้าเต็มไปด้วยดวงดาวที่พร่างพราว ในที่สุด ขบวนรถทั้งหมดก็หยุดลง หน้าสิ่งก่อสร้างหลังใหญ่สีขาว ที่ตกแต่งด้วยสีทองเปล่งประกายยามค่ำคืน เมื่อต้องแสงไฟที่โดดเด่นท่ามกลางทะเลทราย ไร้สิ่งก่อสร้างอื่นใดในอาณาบริเวณนับสิบกิโลเมตร แสงไฟที่สาดส่องไปยังสิ่งก่อสร้างหลังใหญ่ ที่เกือบเทียบเท่ากับวังย่อมๆ สร้างความตื่นตาตื่นใจแก่ทุกคนไม่น้อย โดยเจ้าชีวิตทั้งสองคนเดินหายเข้าไปด้านในพร้อมด้วยผู้ติดตาม เหลือแต่ซาบิดที่ยืนรอแนะนำกลุ่มคนทั้งเจ็ดอยู่ ที่นี่คือฮาเร็มของอดีตเจ้านายพระองค์หนึ่ง แต่ตอนนี้กลายเป็นสถานที่พักร้อน รับรองทุกคนต้องตื่นตาตื่นใจกับการตกแต่งที่นี่ ที่ยังคงความงดงามเอาไว้เฉกเช่นเดิม ซาบิดอธิบายเมื่อกลุ่มคนทั้งหมดเดินตามเข้ามาด้านใน ที่มีชายหนุ่มร่างหนายืนคอยรักษาความปลอดภัยทุกๆสิบเมตร จากนั้นก็เลี้ยวไปทางด้านขวาไปยังห้องพัก ซึ่งผ่านสวนสวยเขียวชอุ่ม น้ำพุแสนสวย และยังมีน้ำตกจำลองที่หลายสิบคนสามารถลงไปแหวกว่ายด้านล่างนั้นได้ ซึ่งไม่น่าเชื่อว่ากลางทะเลทรายเช่นนี้จะมี จากนั้นก็เจอกับซุ้มประตูมากมาย ซึ่งมีข้ารับใช้ผู้หญิงที่อยู่ในชุดคลุมสีขาว ปิดบังใบหน้าด้วยฮิญาบสีเดียวกันยืนแยกซ้ายขวารออยู่ เอาล่ะ ทางด้านซ้ายสำหรับผู้ชาย ส่วนทางด้านขวาสำหรับผู้หญิง ผมให้เวลาทุกคนพักผ่อนเล็กน้อย สองทุ่มครึ่งจะมีการทานอาหารร่วมกัน ซึ่งจะมีคนนำทุกคนไป ซาบิดบอก อ้อ ขาดเหลืออะไรบอกพวกเธอได้นะ ซาบิดพูดพลางปลายสายตาไปยังข้ารับใช้ที่ยืนอยู่ คุณซาบิดคะ ไม่ทราบว่าเราจะพักอยู่ที่นี่กันกี่วันคะ เป็นซีเรียที่ถามขึ้นมา อันนี้คงแล้วแต่นายเหนือหัวละครับ ว่าท่านจะใจดีให้พวกคุณได้พักผ่อนกันกี่วัน ไม่ต้องห่วงเรื่องงานนะครับ คุณฟาติมารับทราบเรื่องนี้แล้ว อย่างนั้นผมค่อยพักผ่อนได้อย่างสบายใจหน่อย นาดีนพูดขึ้นพร้อมดวงตาเป็นประกาย แต่เมื่อหันมามองทางอาเมดที่ยืนทำหน้าตายอยู่ รอยยิ้มสดใสของนาดีนก็พลันหุบลงทันที ซึ่งพระพายทันเห็นมันพอดี ก็อดที่จะหัวเราะออกมาเบาๆไม่ได้ ต้องขอบพระคุณในความเมตตาของท่านในครั้งนี้ เอริกที่เงียบอยู่นานเอ่ยขึ้น ในฐานะที่อาวุโสที่สุดในกลุ่ม ใช่ค่ะ นิดไม่เคยเห็นที่ไหนสวยและน่าอยู่อย่างนี้มาก่อน นิสรินพูดตามที่เห็นและคิด ขนาดฮาเร็มที่ถูกทิ้งโดดเดี่ยวท่ามกลางทะเลทรายที่ห่างไกล ยังงดงามและอลังการขนาดนี้ แต่ถ้าเป็นพระราชวังจริงๆจะหรูหราและงดงามขนาดไหน ผมขอตัวก่อนนะครับ จากนั้นซาบิดก็เดินจากไป และทุกคนก็แยกย้ายไปยังห้องที่ถูกเตรียมมาไว้ให้เข้าพัก เสียงฝ่ามือหนาที่ทุบลงมาบนโต๊ะทำงานไม้เนื้อดี หลังจากที่ฟังรายงานจากลูกน้องจบ ทำให้ร่างหนาของผู้ชายที่เพิ่งพูดจบสะดุ้งทันที ดวงตาคมหรุบลงต่ำ เมื่อเห็นว่าดวงตาของชายวัยกลางคนกำลังส่องประกายเหมือนอยากฆ่าชีวิตของใครสักคน ไม่ได้เรื่อง เสียงชายวัยกลางคนเอ่ยขึ้นด้วยความโกรธ เมื่อมองมายังผู้ที่เข้ามารายงาน ปล่อยให้พวกมันรู้ตัวได้ยังไงกัน และพวกที่เข้าเมืองมามันจะมีประโยชน์อะไร ในเมื่อตอนนี้เป้าหมายไม่รู้ว่าหายไปไหน ชายวัยกลางคนคนนั้นตวาดขึ้นเสียงดัง จากนั้นก็ปรับอารมณ์ที่พุ่งสูงขึ้นให้เย็นลงแล้วนั่งลงที่บนเก้าอี้ตัวเดิม ทางเราเพิ่งทราบว่าเครื่องบินเปลี่ยนเส้นทาง เมื่อเลยเวลาลงจอดแล้วครับ เสียงชายหนุ่มร่างหนาเอ่ยขึ้น แล้วตอนนี้พวกมันอยู่ที่ไหน เสียงแหบแห้งเล็กน้อยของชายวัยกลางคนถาม คนที่ถูกถามรีบหลบสายตาทันที ตอนนี้ทางเรายังสืบหาอยู่ครับ คาดว่าไม่น่าจะเกินพรุ่งนี้ ชายหนุ่มตอบ ดวงตาทรงอำนาจที่ผ่านร้อนผ่านหนาวมาไม่น้อยตวัดขึ้นไปมองทันที ฉันให้เวลาไม่เกินวันนี้ ถ้าทำไม่ได้ ฉันไม่รังเกียจที่จะหาคนมาทำแทน น้ำเสียงที่ฟังแล้วขนลุกชันเอ่ยขึ้น ทำให้ชายหนุ่มรีบรับคำทันที ครับเจ้านาย ชายหนุ่มตอบ เมื่อตอนนี้เป็นเวลาสองทุ่มกว่าแล้ว นั่นหมายความว่าก็มีเวลาแค่ไม่กี่ชั่วโมงเท่านั้น เดี๋ยวก่อน แล้วคนในล่ะ ติดต่อกลับมาบ้างหรือยัง ไม่เลยครับ ทางเราไม่สามารถหาตำแหน่งเธอได้หลังจากขึ้นเครื่องไปแล้ว ยิ่งฟังชายวัยกลางคนก็ยิ่งทวีความไม่พอใจยิ่งขึ้น พยายามติดต่อเธอให้ได้ เสียงแหบแห้งพูดขึ้น ซึ่งชายหนุ่มเข้าใจได้เป็นอย่างดีว่าทางรอดทางเดียวของเขาคือเธอ ครับ ท่านมูราด ชายหนุ่มร่างหนาที่ชื่อซาลาดพูดจบ ก็รีบออกไปทำงานที่ได้รับมอบหมายทันที คล้อยหลังชายหนุ่มไป ดวงตามากประสบการณ์มองออกไปยังนอกหน้าต่าง ท้องฟ้ายามราตรีที่ประดับด้วยดวงดาวสว่างไสวเต็มท้องฟ้า ตัดกับตึกสูงเสียดฟ้าที่สว่างไสวด้วยแสงไฟเช่นเดียวกัน ภาพที่งดงามเหล่านั้น กลับไม่ได้ช่วยให้ความกังวลของเขาลดลงแม้แต่น้อย แผนที่อุตส่าห์วางไว้หลายสิบปีจะมาพังตอนนี้ไม่ได้เด็ดขาด ในเมื่อเขาเคยกำจัดผู้ยิ่งใหญ่ที่สุดสองคนมาแล้ว กับอีกแค่ทำอีกครั้งกับสองคนที่เหลือ เมื่อสองคนนั้นสิ้นชีวิตลง ก็ไม่มีใครมาขัดขวางความยิ่งใหญ่ของเขาได้อีกต่อไป รอยยิ้มเหี้ยมเกรียมประดับบนใบหน้าอวบที่มีริ้วรอยตามวัยที่ล่วงเลยมา พร้อมด้วยแววตาที่มีประกายพาดผ่าน พระพายเลือกห้องพักริมสุด ถัดมาเป็นไคซี ซีเรีย แล้วก็นิสรีน ซึ่งห้องของนิสรีนอยู่ตรงกับสวนสวยพอดี แค่เปิดประตูห้องออกมาก็เจอกับดอกไม้ต้นไม้นานาพันธุ์และน้ำพุ พระพายมองดูห้องนอนที่ตกแต่งอย่างหรูหราด้วยโทนสีขาวและทอง เตียงเป็นวงกลม มีมุมแบบกระโจมเหมือนเจ้าหญิง ผูกเอาไว้บนเพดานเหนือเตียงนุ่ม แถมยังมีตู้เสื้อผ้า โต๊ะเครื่องแป้งที่มีลวดลายงดงาม โคมไฟระย้าสีสันสดใส และห้องน้ำในตัวที่ปูด้วยหินอ่อนสีขาว และอ่างอาบน้ำขนาดใหญ่ หญิงสาวไม่รอช้า รีบอาบน้ำแต่งตัวเพื่อเพิ่มความสดชื่นให้กับตัวเองทันที และเพื่อรอเวลาทานอาหารร่วมกับคนอื่นๆ เมื่อหญิงสาวออกมาจากห้องน้ำกำลังจะแต่งตัวนั้น คิ้วเรียวก็เลิกขึ้นอย่างแปลกใจ เมื่อราวแขวนเสื้อผ้าที่เต็มไปด้วยชุดเดรสยาวรูปทรงและสีสันมากมาย อัดแน่นอยู่บนราวนั้น มาอยู่ในห้องของเธอ พระพายลองเลือกชุดเหล่านั้นขึ้นมาดูก็พบว่า แม้ดีไซน์จะเรียบแต่ก็ดูหรู ด้วยเนื้อผ้าและลายปักที่มีทั้งดิ้นเงินและดิ้นทอง ที่ปักลงไปบนเดรสแต่ละตัว หญิงสาวไล่นิ้วลงบนราวจนสะดุดเข้ากับเดรสสีครีมเหลือบทอง ที่มีเสื้อคลุมด้านนอกสีเขียวมรกต ตกแต่งขอบและชายเสื้อด้วยด้ายและดิ้นสีทอง เธอจึงหยิบชุดนั้นขึ้นมาสวม ร่างบางมองดูตัวเองในชุดเดรสที่ใส่พอดีตัวด้วยรอยยิ้ม รู้สึกว่าจะคับช่วงอกไปหน่อย หญิงสาวพูดขึ้น เมื่อชุดมันเล็กกว่าหน้าอกของเธอเล็กน้อย เพราะความเป็นคนซ่อนรูป ถ้าไม่ใส่เสื้อผ้าเข้ารูปก็จะมองว่าเธอเป็นแค่ผู้หญิงรูปร่างผอมบางเท่านั้น ผมยาวสลวยถูกเก็บมวยเป็นช่อเอาไว้ด้านบน ปล่อยปล่อยผมลงมาคลอเคลียใบหน้าเนียนใส ที่มีแต่แป้งฝุ่นกับลิปบาล์มบำรุงริมฝีปากเท่านั้น จากนั้นพระพายก็ออกจากห้องไปยังห้องของไคซีที่อยู่ติดกัน ซี เสร็จหรือยัง เสียงหญิงสาวเรียกคนที่อยู่ในห้องถัดจากเธอ ไม่นานประตูห้องที่สลักด้วยลวดลายชวนมองก็ถูกเปิดออก ดวงตาของพระพายก็ต้องเบิกกว้าง เมื่อหญิงสาวร่างระหงตรงหน้าอยู่ในชุดสีแดงก่ำ ส่งเสริมให้หญิงสาวดูสวยมีเสน่ห์จนยากที่จะละสายตา โดยเฉพาะดวงตาคู่สวยที่มีเสน่ห์คู่นั้น ที่จ้องมองมายังเธอเช่นกัน คิ้วเรียวของไคซีมองร่างบางของพระพายและยกยิ้มด้วยความพึงพอใจ เมื่อสายตาไปหยุดอยู่ที่จุดหนึ่ง ความอวบอิ่มที่มีมากล้น รับกับเอวคอดเล็กและสะโพกผาย คาดไม่ถึงว่าชุดของนางในฮาเร็มนี้ จะช่วยขับเสน่ห์ของพระพายให้น่ามองมากยิ่งขึ้น ส่วนพระพายที่โดนสายตาคมของไคซีมองมาก็ประหม่าไม่น้อย เมื่อรู้ว่าไคซีมองอยู่จุดไหน ไม่คิดว่าเธอจะเข้ากับชุดของที่นี่ได้มากขนาดนี้ ไคซีพูดขึ้นด้วยรอยยิ้มเจ้าเล่ห์ อย่ามาพูดเลย ไคซีต่างหากที่วันนี้สวยราวกับเจ้าหญิง ไม่สิ อย่างไคซีเหมาะกับราณีมากกว่า พระพายยืนยอเพื่อนสาว อย่ามัวแต่มาชมกันเองอยู่เลย ไปกันดีกว่า ไคซีพูดและเดินนำหญิงสาวไป จนพระพายต้องรีบมาเดินคู่กับไคซี ซี และไม่รอคนนำทางหรอ พระพายถาม เมื่อไคซีนำเธอไปยังฝั่งตรงกันข้ามกับสวนที่เธออยู่ เรานี่ไงคนนำทาง ไคซีตอบพร้อมยกยิ้มมุมปากนิดๆ หมายความว่าซีเคยมาที่นี่ พระพายถามเพื่อย้ำความคิด ในขณะที่สองสาวเดินตามทางเดินที่ทอดยาวไปเรื่อยๆ โดยที่ชายหนุ่มร่างหนาที่ยืนเฝ้ายามอยู่ ปล่อยทั้งคู่เดินผ่านไปแต่โดยดี ไคซีไม่ตอบจนกระทั่งสองสาวเดินมาหยุดอยู่หน้าห้องห้องหนึ่ง ที่มีชายหนุ่มสองคนที่คุ้นหน้ากันดียืนอยู่ด้านนอก ท่านซาบิดท่านซันมาช่วยเข้าไปเรียนนายเหนือหัวให้หน่อย ว่าไคซีมีเรื่องสำคัญขอเข้าพบ หญิงสาวพูดขึ้นกับชายหนุ่มทั้งสอง ซาบิดและซันมาหันมามองหน้ากัน จากนั้นซันมาก็เปิดประตูหายเข้าไปในห้อง ไม่นานก็ออกมา เชิญครับ เสียงทุ้มราบเรียบเอ่ยขึ้น เพราะเปิดประตูให้ ไคซีหันไปมองพระพายที่ยืนตกตะลึงอยู่ ไปกับเราหน่อยนะ ไคซีพูดพลางยื่นมือที่เย็นเฉียบและสั่นเล็กน้อย ไปจับมือเรียวของพระพายที่มีแต่ความอบอุ่นเอาไว้แน่น พระพายมองสบสายตาของไคซีที่สั่นไหว ได้สิ หญิงสาวตอบ พร้อมส่งรอยยิ้มให้ไคซี มือเรียวจับกระชับมือเย็นที่ตอนนี้อุ่นขึ้นมาบ้างแล้ว จากนั้นสองสาวก็ก้าวเข้าไปภายในห้อง โดยพระพายไม่ลืมที่จะทักทายชายหนุ่มทั้งคู่ที่ยืนอยู่ ห้องนั่งเล่นที่ถูกตกแต่งด้วยโทนสีทอง ขาวและน้ำเงินเข้ม มีร่างสูงของใครคนหนึ่งนั่งรอทั้งสองอยู่แล้ว ฮาริสที่อยู่ในชุดโต๊บสีดำกลีบทอง หันมามองสองสาวทันทีที่เดินเข้ามาภายในห้อง ทั้งสองทำความเคารพนายเหนือหัว จากนั้นก็นั่งลงตามคำอนุญาตของร่างสูง สองสาวนั่งลงโซฟาตัวที่อยู่ตรงกันข้ามกับร่างสูง โดยมีโต๊ะกลางตัวเตี้ยที่ประดับด้วยแจกันดอกไม้สดวางอยู่ ขออภัยที่มารบกวนเวลาพักผ่อนของนายท่าน ไคซีพูดขึ้นก่อน ดวงตาคู่คมมองมาที่สองสาวนิ่ง ว่ามาสิ เสียงทุ้มที่เปี่ยมไปด้วยบารมีและอำนาจ ทำเอาพระพายนั่งตัวเกร็ง ไม่กล้าแม้แต่จะหายใจแรง ไคซีสูดลมหายใจเข้าเฮือกใหญ่ จากนั้นมือเรียวก็วางกล่องกำมะหยี่สีน้ำเงินขนาดเล็ก ดูแล้วเหมือนกล่องสำหรับใส่แหวน ที่เธอถือมาตลอดทาง วางลงบนโต๊ะตรงหน้า ใบหน้าคมเข้มของชายหนุ่มยังคงเรียบนิ่ง ไม่ได้ตกใจหรือแปลกใจเมื่อเห็นของสิ่งนั้น บรรยากาศภายในห้องเงียบสนิท คิดดีแล้วหรือ ในที่สุดร่างสูงก็เอ่ยขึ้น ดวงตาคู่สวยของไคซีสั่นไหวเล็กน้อยและจางหายไปอย่างรวดเร็ว ค่ะ หญิงสาวยืนยันเสียงหนักแน่น มีคนที่คู่ควรกับพระองค์มากกว่าหม่อมฉัน เสียงติดแหบมีเสน่ห์พูดขึ้น ร่างสูงพยักหน้าเบาๆ แล้วเราจะจัดการให้ เสียงทุ้มพูดขึ้น ไกซียกยิ้มบางเบาทั้งที่ภายในใจปวดร้าวกว่าครั้งไหนๆ สายตาคมละจากไคซีหันมามองหญิงสาวอีกคนที่มองไคซีอยู่ด้วยแววตาห่วงใย จนหญิงสาวรับรู้ได้ถึงสายตาที่มองมา ดวงตาเรียวสวยหันกลับมาก็สบเข้ากับดวงตาคู่คมสีน้ำตาลทอง สายตาของเธอเหมือนถูกตรึงเอาไว้ หัวใจที่คิดว่าสงบนิ่งแล้ว กลับเต้นระรัวอย่างที่ไม่เคยเป็นมาก่อน ริมฝีปากหนายกยิ้มมุมปากนิดๆ ดวงตาคู่คมมีประกายพาดผ่าน จากนั้นเมื่อสองสาวออกมาแล้ว ฮาริสก็มีคำสั่งเรียกตัวฮาซิบเข้าพบ ร่างหนาของฮาซิบที่เปลี่ยนชุดเป็นที่เรียบร้อยแล้วนั่งลงอย่างที่เดิมที่สองสาวเคยนั่ง มีเรื่องด่วนหรือครับอา ฮาซิบถามผู้เป็นอาที่ไม่แม้แต่จะหันมามองเขาด้วยซ้ำ จนกระทั่งเขาเอ่ยถามขึ้น ดวงตาคู่คมที่ถอดแบบกันมาจึงมีเขาอยู่ในสายตา จากนั้นฮาริสก็ปลายสายตามามองสิ่งที่ยังวางอยู่บนโต๊ะ ฮาซิบมองตามสายตานั้น ก็เจอเข้ากับกล่องที่คุ้นตา คิ้วหนาขมวดเข้าหากันและหยิบกล่องนั้นขึ้นมาเปิดดู ว่าสิ่งที่เขากำลังคิดอยู่มันคือความจริง แหวนเพชรเม็ดงามที่ส่องประกายเล่นแสงไฟ เป็นสิ่งที่ยืนยันความคิดนั้นได้เป็นอย่างดี หัวใจของฮาซิบกระตุก ปิดกล่องนั้นและวางลงที่เดิม เธอเอามาคืนอาเหรอครับ ฮาซิบถาม อาเคยบอกแล้วว่าจะไม่เข้าไปก้าวก่ายเรื่องของพวกเธอ ปล่อยให้พวกเธอตัดสินใจเอาเอง และดูเหมือนว่านี่คือการตัดสินใจของไคซี ฮาริสพูดด้วยน้ำเสียงเรียบนิ่ง ดวงตาคู่คมมองฮาซิบที่ในตาวูบไหวเล็กน้อย เล่นอะไรก็เล่นได้ แต่อย่าเล่นกับความรู้สึกของใคร แต่แกคงจะดีใจสินะที่เป็นอิสระจากสัญญานั้นได้เสียที ต่อจากนี้แกจะควงผู้หญิงคนไหนออกหน้าออกตาก็ตามสบาย ฮาริสพูดจบก็ลุกออกจากห้องไป ทิ้งให้ฮาซิบนั่งมองแหวนวงนั้นด้วยความสับสน พระพายที่ถูกไคซีพาออกจากห้อง และทั้งสองก็เดินมาที่ห้องรับประทานอาหาร ซึ่งมีทุกคนที่เหลือนั่งรออยู่ก่อนแล้ว เว้นแต่นิสรินที่ยังไม่มา ทั้งหมดพูดคุยกันเล็กน้อย ไม่นานประตูก็ถูกเปิดออกโดยนิสรินที่เข้ามาด้วยอาการร้อนรน แต่ก็รีบเปลี่ยนอาการอย่างรวดเร็ว ไคซีกับพายไปไหนมาหรอ นิดไปหาที่ห้องก็ไม่เจอ เลยออกเดินตามหาเสียทั่ว จะโทรหาก็ไม่ได้ ที่นี่ไม่มีสัญญาณเลย นิสรินที่นั่งลงข้างซีเรีย ซึ่งอยู่คนละฝั่งกับไคซีและพระพายถามขึ้นเมื่อนั่งลงเป็นที่เรียบร้อยแล้ว นั่นน่ะสิ สงสัยเป็นพื้นที่ห่างไกลละมั้ง ถึงไม่มีสัญญาณ นาดินกับอาเมดที่นั่งถัดไปจากพระพายเอ่ยขึ้น ซึ่งทุกคนก็พยักหน้าเป็นเชิงเห็นด้วย เมื่อไม่สามารถใช้โทรศัพท์หรือเครื่องมือสื่อสารใดๆได้ โดยลืมคำถามของนิสรินไปเสียสนิท จากนั้นอาหารเมนูต่างๆก็ถูกทยอยนำมาเสิร์ฟ เมื่อทานกันเสร็จทั้งหมดก็แยกย้ายกันไป โดยไคซีและพระพายเป็นสองคนแรกที่เดินออกมา เพราะพระพายเห็นว่าไคซีไม่เจริญอาหารเท่าไหร่จึงขอตัวออกมากันก่อน สองสาวเดินทอดน่องไปตามความยาวของทางเดิน ที่เต็มไปด้วยซุ้มประตูโค้งมากมาย ก่อนที่ทั้งสองจะเลี้ยวเดินผ่านสวนไปนั้น เสียงทุ้มเสียงหนึ่งก็ดังขึ้น หยุดหญิงสาวทั้งคู่ไว้ทันที ไคซี เรามีเรื่องต้องคุยกัน หาซิดที่อยู่ๆก็โผล่มาจากไหนก็ไม่รู้ มายืนด้านหน้าหญิงสาว พระพายรีบทำความเคารพทันที ต่างจากไคซีที่ยืนนิ่งไม่ไหวติง พายไปก่อนนะ เดี๋ยวเราตามไป ไคซีพูดกับพระพาย แต่ดวงตาคู่สวยกลับตกอยู่บนใบหน้าคมเข้มของชายหนุ่มตรงหน้า ไม่รอให้พระพายตอบรับ ข้อมือเรียวของไคซีก็ถูกคว้าเอาไว้ แล้วจับจูงไปอีกทางหนึ่ง โดยร่างหนาของชายหนุ่ม ท่ามกลางความห่วงใยของพระพายที่ได้แต่มองตามคนทั้งคู่ไป เมื่อเหลือตัวคนเดียว หญิงสาวก็ชะลอจังหวะการก้าวเดินเป็นไปอย่างช้าๆ จนเมื่อเธอจะเลี้ยวไปยังทางที่เป็นสวนก่อนเข้าที่พัก หางตาก็เหลือบเห็น ชายชุดของใครคนหนึ่ง เดินหายไปทางตรงกันข้าม หญิงสาวยืนชั่งใจอยู่ครู่หนึ่งคิดว่าน่าจะเป็นเพื่อนพนักงานด้วยกัน อาจเดินหลงทางก็เป็นได้ เธอเลยเดินตามไปด้วยความหวังดี เสียงก้าวเดินของฝีเท้าที่นำหน้าเธออยู่ไกลๆ ทำให้หญิงสาวรีบเพิ่มฝีเท้าเพื่อจะไปให้ทัน ในระหว่างที่หญิงสาวกำลังเลี้ยวตรงทางแยก ร่างบางก็ปะทะเข้ากับร่างสูงของใครคนหนึ่ง เอวก็ถูกโอบเอาไว้ไม่ให้ร่างบางล้มลงไป กลายเป็นว่าตอนนี้ ใบหน้าเนียนใสซบลงบนอกกว้าง โดยมีวงแขนแกร่งโอบรอบเอวเอาไว้ เมื่อหญิงสาวได้สติ รีบเงยหน้าขึ้นไปขอโทษผู้นั้นทันที แต่แล้วดวงตาเรียวสวยก็ต้องเบิกกว้าง เมื่อสบเข้ากับดวงตาสีน้ำตาลทองคู่นั้นในระยะประชิด เมื่อชายหนุ่มก้มลงมาพอดี กับจังหวะที่เธอเงยหน้าขึ้นไป กลายเป็นว่าตอนนี้ ใบหน้าของเธอและเขา ห่างกันเพียงแค่หนึ่งฝ่ามือเท่านั้น หัวใจของหญิงสาวกระตุกและเต้นกระหน่ำ ใบหน้าเนียนใสขึ้นสีระเรื่อ ริมฝีปากอิ่มเม้มเข้าหากันเมื่อใบหน้าหล่อเหลานั้น ยกยิ้มมุมปากนิดๆ ยิ่งเพิ่มเสน่ห์จนเธอไม่สามารถละสายตาได้ ดวงตาคู่คมพราวระยับเมื่อมองหญิงสาวในอ้อมแขนที่นิ่งชะงักอยู่ ดูเหมือนว่า เราจะเจอกันแบบไม่ปกติกันสักครั้ง เสียงทุ้มมีเสน่ห์เอ่ยขึ้น หญิงสาวได้สติรีบก้มหน้าลงทันที ฝ่ามือเรียวดันแผ่นอกกว้างเพื่อให้ชายหนุ่มคลายวงแขน แต่กลายเป็นว่า ชายหนุ่มกลับกระชับวงแขนนั้นแน่นขึ้น จนความอวบอิ่มคู่นั้นแนบชิดไปกับอกกว้างทันที ขอประทานอภัยเพคะ เออ ช่วยปล่อยหม่อมฉันก่อนเถอะเพคะ หญิงสาวพูดเสียงเบาหวิว แต่ชายหนุ่มกลับได้ยินมันชัดเจน วงแขนแกร่งที่คิดจะแกล้งหญิงสาวตรงหน้าก็คลายออก เมื่อเห็นว่าใบหูของหญิงสาวแดงขึ้นเพราะความเขินอาย สามครั้งแล้วสินะที่เราช่วยเธอเอาไว้ ไม่คิดจะตอบแทนหน่อยเหรอ ร่างสูงสง่าพูดขึ้นพลางลอบมองหญิงสาวตรงหน้า ส่วนพระพายที่ได้ยินดังนั้น คิ้วเรียวก็ขมวดเข้าหากัน พระองค์ต้องการให้หม่อมฉันทำอะไรหรือเพคะ พระพายกลั้นใจถามออกไป เพราะร่างสูงตรงหน้าชอบโผล่มาในตอนที่เธอต้องการความช่วยเหลือทุกครั้ง ตามมาสิ ร่างสูงไม่ตอบแต่กลับเดินนำหญิงสาวไปยังทางหนึ่ง พระพายมองซ้ายมองขวาก็ไม่เจอใครที่จะช่วยให้เธอรอดไปจากสถานการณ์นี้ได้ เลยได้แต่เดินตามร่างสูงด้านหน้าไป ไม่นานทั้งสองก็เดินมาสู่ด้านหลังของตัวฮาเร็ม ที่มีอูฐตัวใหญ่ที่สูงกว่าศีรษะเธอไปมากผูกเอาไว้ คิ้วเรียวยิ่งขมวดเข้าหากัน เมื่อชายหนุ่มจับจูงเชือกของเจ้าอูฐตัวนั้นเดินมาทางเธอ จากนั้นอูฐตัวนั้นก็ย่อตัวลง ชายหนุ่มหันมามองเธออีกครั้ง ขึ้นมาตรงนี้ น้ำเสียงที่เต็มไปด้วยอำนาจเอ่ยขึ้น จะไปที่ไหนเหรอเพคะ หญิงสาวถาม แต่ก็ไม่ได้ขึ้นไปนั่งบนอูฐตัวนั้น ดูดาว ร่างสูงพูดจบ ก็คว้าเอวบางอุ้มขึ้นไปวางไว้บนหลังอูฐทางด้านหน้า ตามมาด้วยร่างสูงที่ขึ้นมานั่งซ้อนอยู่ด้านหลังหญิงสาว จากนั้นอูฐก็ลุกขึ้นยืนและเดินออกไปตามทางที่ชายหนุ่มด้านหลังบังคับ ซึ่งทั้งหมดเกิดขึ้นภายในไม่ถึงสามลมหายใจ หญิงสาวที่ยังมึนงงอยู่ เมื่อแผ่นหลังบางแนบไปกับอกกว้าง เธอก็รีบนั่งหลังตรงทันที ส่วนวงแขนแกร่งทั้งสองข้างของชายหนุ่ม ก็โอบกอดเธอเอาไว้ไกลๆ เมื่อฝ่ามือหนาทั้งสองข้างจับจูงเชือกเพื่อบังคับอูฐเอาไว้ ชายหนุ่มที่เห็นว่าหญิงสาวนั่งตัวแข็งทื่อ ริมฝีปากหนาก็ยกยิ้มขึ้นอย่างเจ้าเล่ห์ อยู่ๆอูฐที่วิ่งเหยาะๆกลับวิ่งเร็วขึ้นจนหญิงสาวตกใจ ผวาหันมากอดร่างสูงที่อยู่ด้านหลังทันที พร้อมกับหลับตาแน่น เพราะความกลัว เสียงหัวเราะที่มีเสน่ห์ของชายหนุ่มที่ดังขึ้นเหนือศีรษะนั้น ทำให้หญิงสาวเข้าใจอะไรได้ในทันที ว่าผู้สูงศักดิ์ที่เธอโอบกอดอยู่นี้กำลังกลั่นแกล้งเธออยู่ แต่จะให้เธอปล่อยมือก็เป็นไปไม่ได้ เพราะเธอกลัวตก ทำให้ต้องล่วงเกินพระองค์อยู่แบบนี้จนกว่าจะถึงที่หมาย จบตอนที่เก้า ขอบคุณสำหรับการติดตามและรับฟังนะคะ เจอกันใหม่ตอนหน้า สวัสดีค่ะ